ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.สาขาหนองบัว ตั้งอยู่ที่ 132-133 หมู่ที่ 7 ตำบลหนองบัว อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงการคลัง ภายใต้การดำเนินงานของนายไพฑูรย์ กิจรัตนศักดิ์ ผู้จัดการสาขาหนองบัว มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานจำนวน 26 คน ซึ่งเพียงพอกับการให้บริการลูกค้าในพื้นที่
สวัสดีครับ ผมไพฑูรย์ กิจรัตนศักดิ์ผู้จัดการธกส.สาขาหนองบัว ยินดีให้บริการทุกท่านครับ
โดยมีทั้งหมด 3 สายงานได้แก่ สายงานการเงิน ให้บริการด้านการเงินการธนาคารแบบครบวงจร สายงานสินเชื่อ ให้บริการด้านการให้สินเชื่อ และการบริหารจัดการหนี้ และการให้คำปรึกษาปัญหาหนี้ และสายงานกลยุทธ์ มีหน้าที่คอยให้การสนับสนุน และประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ธกส.สาขาหนองบัว เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.มีการให้บริการอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดพักเที่ยง ธกส.สาขาหนองบัว มีป้ายโลโก้ธกส.บนอาคารสูง 20-30 เมตร สามารถมองเห็นได้ชัดในระยะไกล สามารถค้นหาเส้นทางได้จาก Google Map มีระบบขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงสถานบริการเพื่อให้สะดวกต่อการเดินทาง ได้แก่ รถยนต์โดยสารสาธารณะ รถตู้โดยสาร และวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ลูกค้าส่วนใหญ่จะเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวและรถจักรยานยนต์ ซึ่งสาขามีที่จอดรถเพียงพอกับความต้องการของลูกค้าบนพื้นที่ 3 ไร่ 1 งาน โดยมีพนักงานรักษาความปลอดภัยคอยอำนวยความสะดวกในการจอดรถ ธกส.สาขาหนองบัว มีการออกแบบผังงาน และระบบการให้บริการลูกค้า จุดก่อนเข้าสู่บริการ เพื่อคัดกรองลูกค้าก่อนเข้ารับบริการในสาขา และอำนวยความสะดวกลูกค้า ในการจัดเตรียมเอกสารเบื้องต้น เพื่อให้สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็ว มีพนักงานคอยให้คำแนะนำณจุดแรกรับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่มาติดต่อ ซึ่งบริเวณจุดแรกรับ กว้างขวาง โล่ง โปร่ง ไม่แออัด ช่วยให้ลูกค้าทำธุรกรรมได้อย่างรวดเร็ว ธกส.สาขาหนองบัว มีพนักงานคอยแนะนำในการกดคิวอัตโนมัติเพื่อให้ลูกค้าสะดวกและเป็นธรรมในการบริการ ในกรณีที่ลูกค้ามีปริมาณมาก โดยพนักงานจะกดบัตรคิวไปแจกให้ลูกค้า ณ จุดแรกรับ ลูกค้าสามารถนั่งรอคิวในบริเวณจุดแรกรับ โดยมีเครื่องเสียงให้ลูกค้าสามารถได้ยินเสียงเรียกคิวได้อย่างชัดเจน ธกส.สาขาหนองบัว มีการให้บริการโดยคำนึงถึงคนพิการ คนชรา สตรีมีครรภ์ และพระภิกษุสงฆ์ ได้แก่ที่จอดรถยนต์คนพิการ มีทางลาดชันคนพิการ มีห้องน้ำแยกชายหญิง มีปุ่มกดขอความช่วยเหลือกรณีลูกค้าไม่สามารถเข้าไปใช้บริการภายในสำนักงานได้ และปุ่มขอความช่วยเหลือภายในห้องน้ำคนพิการ มีรถเข็นคนพิการ และเคาน์เตอร์ในการให้บริการภายในสำนักงาน ธกส.สาขาหนองบัว คำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้า มีป้ายเตือนต่างๆ เช่น ป้ายทางลาดชันคนพิการ ป้ายทางต่างระดับ ป้ายเตือนไฟฟ้าแรงสูง ป้ายกล้องวงจรปิด 24 ชั่วโมง ป้ายจราจร ป้ายเขตปลอดบุหรี่ ซึ่งธนาคารเป็นเขตปลอดบุหรี่ 100% มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวก ได้แก่ แว่นสายตา ที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือ บริการ Wi-Fi ฟรี มีพื้นที่พักคอยลูกค้าที่กว้างขวาง ไม่แออัด มีแสงสว่างที่ได้มาตรฐาน มีการตรวจมาตรฐานแสงสว่างเป็นประจำทุกปี มีการจัดพื้นที่สีเขียว ให้ลูกค้าได้พักผ่อนหย่อนใจ มีการแยกขยะก่อนทิ้ง นอกจากนั้นยังมีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว ด้วยการใช้รถยนต์ไฟฟ้า เพื่อช่วยลดภาวะโลกร้อน ธกส.สาขาหนองบัว มีการประเมินความต้องการและความพึงพอใจของลูกค้า โดยผ่านทางสแกน QR Code และมีการประเมินความพึงพอใจแบบง่าย โดยนำแบบประเมินที่วางไว้หน้าเคาน์เตอร์ แล้วนำไปใส่กล่องประเมินเพื่อนำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาการบริการให้ดียิ่งขึ้น มีช่องทางการรับฟังเสียงของลูกค้า 12 ช่องทาง เพื่อให้ลูกค้าสามารถติดต่อหรือร้องเรียนได้สะดวกยิ่งขึ้น มีระบบจองคิวออนไลน์ เพื่อให้ลูกค้าสามารถจองคิวล่วงหน้าที่เว็บไซต์ธนาคาร www.baac.or.th มีแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ซึ่งสามารถทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ เช่น โอนเงิน ถอนเงิน ชำระสินค้า เปิดบัญชี ตรวจเครดิตบูโร บริการ SMS Alert เพื่อแจ้งเตือนเงินเข้า เงินออก และขอสินเชื่อกับธนาคาร มี Line Official BAAC Family มีบริการแจ้งเตือนเงินเข้า เงินออก บริการสินเชื่อ ผลิตภัณฑ์ของธนาคาร และยังสามารถจองคิวออนไลน์ได้อีกด้วย มีการออกพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้า เช่น การให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อ และบริการถอนเงินฝากลูกค้าป่วยติดเตียง คนชรา คนพิการที่ไม่สามารถเข้ามารับบริการในสำนักงานได้ สาขามีการประชุมพนักงานและผู้ช่วยพนักงานเป็นประจำทุกเดือน เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ นำไปพัฒนาการบริการให้ดียิ่งขึ้น และด้วยวิสัยทัศน์ เป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่มั่นคง มีการจัดการที่ทันสมัย เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรรายย่อย และยังได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนและส่งเสริมการรวมกลุ่ม และการดำเนินการเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากที่เข้มแข็ง ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นในการพัฒนาการให้บริการของธกส.สาขาหนองบัว ตามมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก และเรายังคงเดินหน้าพัฒนาต่อไปให้เท่าทันกับความต้องการของลูกค้าที่ปรับเปลี่ยนไปตามกระแสการเปลี่ยนแปลงของสังคม เพราะธกส.สาขาหนองบัวเคียงคู่รู้ค่าประชาชน